โซนบ้านนาครับ เจริญศิลป์ครับ อันนี้โซนบ้านนาครับโซนบ้านนาไร่สุขสวัสดิ์
มันยังกินชุ่มน่ะพวกนี้ผู้ซื้อ
ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้งครับ
เจ้ามีน่ะ เจ้าบ่รู้จักชื่อมัน
บ้านเฮาน่ะเอื้อมตะไคร้ลืมแดง
นี่ครับโซนบ้านนาบรรยากาศอันนี้เป็นผักกันจองที่เราปลูกไว้คุณลุง เนี่ย ผักกันจองครับ
ปลูกไร่เดียวก็ขายบ่เบิด
แม่น
ที่ฮอดใส่พุ่นฮอดเสาสายไฟไป
ครับแนวกล้วยครับ แนวกล้วย แนวกล้วยครับ แนวกล้วยแนว
จากไรก็
17ไร่ครับ17ไร่ แม่ยิ้มเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับคุณแม่ยิ้ม
จะสู้ถูกหวย
<laughs> โอเคครับ
อันนี้ไม่ถูกหวยก็ยิ้ม
ไม่ถูกใช่ไหมถูกกินใช่ไหมครับพี่ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนไผ่ลวกหวานไผ่ซางหม่นนะครับ ที่อยู่ที่โซนบ้านนาครับ อันนี้พาครอบครัวคุณป้าทวินนะครับ มาชมไผ่ลวกหวานอยู่โซนบ้านนา
มานี่ไอ้
มา
บ้าน
เผาไผ่ลวกหวานครับ เป็นไผ่ที่กินหน่อสดได้รสชาติหวานและต้มเวลาเผาเนี่ยหน่อจะหอมหวานเป็นโคตรปิ้งครับ วันนี้เผาให้กับครอบครัวคุณป้าทวินชิมนะครับ คุณป้าทวินก็มาจากอุดรธานีครับ ลูกสาวอยู่ดูไบครับ สั่งให้คุณป้ามาชมมาชิมนะครับ ไผ่ที่ไร่แล้วก็มาจองไผ่ที่ไร่นะครับ อันนี้กำลังเผาให้คุณป้าทวินครับ โอเคท่ามกลางบรรยากาศฝนตกครับฝนตกครับเนี่ย บรรยากาศฝนตก ที่ไร่สุขสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ฝนตกหนักครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับของไร่เรา ครับเรียบร้อยครับ พาคุณ ป้าทวินเนาะชมไร่สวัสดิ์นะครับโซนบ้านไร่บ้านนาเป็นไงสวยไหมครับ บรรยากาศดีนะครับ อันนี้ก็พี่ก็เผาหน่อไม้เนาะอันนี้หน่อไม้ต้มครับพี่ ลองชิมดูครับว่าหวานว่าหอมไหมครับ ชิมดูครับ ชิมนะครับชิมนะครับคนละชิ้นครับคนละชิ้น คนละชิ้นครับชิมเลยครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักนะครับ ที่ไร่เรา
ไม่ชิมก็หอมแล้วนี่
ครับ ดูสิครับว่า
ต้มนะ
ว่าหวานว่าหอมไหมครับ อันนี้ต้มครับ ชิมเลยครับ แกะเรียบร้อยแล้วชิมดู หวานว่าหอมไหม หวานบอ
หวานอร่อย
หอมไหมครับ
หอมค่ะ
เหมือนข้าวโพดต้มไหม
ค่ะ
คุณยายเป็นไงบ้าง
อร่อย
หวานหอมเหมือนข้าวโพดต้มไหมครับ
หวานหอมจ้ะ
คุณพี่เป็นไงครับ เหมือนข้าวโพดต้มไหมครับ พี่แบ่งให้ผู้ชายลองชิมนะครับพี่ ชิมเบิง หวานบอ อย่าให้ตั๋วเด้ อย่าให้ตั๋วเด้ หวานอีหลี หอมอีหลีบอ
หวานอีหลีตัวเนาะ หวานมาก
หวานหอมคือข้าวโพดต้มบอ
อร่อยนุ่ม
อร่อยนุ่ม ถ้าเปรียบเทียบกับไผ่บงหวานที่เคยชิมหน่อสุกเนี่ยเป็นไงครับ เทียบกับบงหวาน
นี่อร่อยกว่า
อันนี้นุ่มกว่า หอมกว่า อร่อยกว่าใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับ เพื่อนๆที่อยากมาชมมาชิมก็มาได้นะครับ อ้าว เดี๋ยวลองชิมหน่อไม้เผาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหน่อไม้เผาต่อนะครับ ตกลงว่าโอเคครับ เดี๋ยว
มาชิมเลย เจ้าของไร่ใจดี
เจ้าของไร่ใจดีนะคุณยาย จ้ะ เดี๋ยวรอชิมหน่อเผาต่อ นี่ก็เป็นหน่อเผานะครับ จะให้หน่อไผ่รวกหวานเผาครับ เอาพี่ๆ ครับ ดูหวานหอมเหมือนข้าวโพดปิ้งไหมครับ ครับ ลองชิมดูครับ โอเค หอมไหมครับ
หอมค่ะ
หอมบอ หอมไหมครับพี่
หอมเหมือนข้าวโพดเลย
ครับ เอาครับ ลองชิมดู
อร่อยจัง
อร่อยไหมครับ
อร่อยจัง
หวานหอม
อร่อยจัง
กับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบต้มอันไหนหวานหอมกว่ากันครับ
อันนี้หอมกว่าค่ะ
อันนี้หอมกว่า พี่ล่ะครับ เป็นไงครับ
จริงครับ หอมจริงๆ
หวานหอมกว่าต้มนะครับพี่
อร่อยจริงๆ
พี่ผู้หญิงครับ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ
หวาน
หวานหอม
กว่าต้มใช่ไหมครับพี่
กว่าต้ม
คุณยายเป็นไงครับรสชาติ
อย่างนี้แหละอร่อยกว่าต้ม
อร่อยกว่าต้ม ถ้าเทียบกับบงหวาน เอาบงหวานไปเผา อันนี้ไปเผา อันนั้นเลือกอร่อยกว่ากันครับ
อันนี้อร่อยกว่า บงหวานนี่ไม่อร่อยเท่านี้
ครับ ขอบคุณคุณป้าทวินและครอบครัวนะครับ ที่มาอุดหนุนหน่อสดไผ่รวกหวานแล้วก็ต้นพันธุ์แล้วก็บงหวานนะครับ เดี๋ยวบงหวานจัดส่งอีก 3 วันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ